เมื่อเห็นอย่างนี้ก็เห็นว่าเกินตัว ยังไม่คิดถึง เก็บเอาไว้ก่อน เพราะยังไม่คิดไม่พร้อมที่จะไปนิพพาน ความจริงพระพุทธเจ้าได้ทรงจำแนกสัมมาทิฏฐิไว้สองอย่าง ปรากฏอยู่ในมหาสัตตารีสกสูตร มัชฌิมนิกาย อุปริปัณณาสะดังต่อไปนี้ ดูกรภิกษุทั้งหลาย สัมมาทิฏฐิที่ยังเป็นสาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์เป็นไฉน คือความเห็นดังนี้ว่า ทานที่ให้แล้วมีผล ยัญที่บูชาแล้วมีผล สังเวยที่บวงสรวงแล้วมีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วแล้วมีอยู่ โลกนี้มี โลกหน้ามี มารดามี บิดามี สัตว์ที่เป็นอุปาติกะมี สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้ดำเนินชอบ ปฏิบัติชอบ ซึ่งประกาศโลกนี้โลกหน้าให้แจ่มแจ้ง เพราะรู้ยิ่งด้วยตนเองในโลกนี้มีอยู่ มีสัมมาทิฏฐิที่ยังเป็นสาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญ ให้ผลแห่งขันธ์ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาทิฏฐิของพระอริยะที่เป็นอนาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์มรรค เป็นไฉน ดูกรภิกษุทั้งหลาย ปัญญา ปัญญินสี ปัญญาพละธรรมวิจัยสมโพชฌงค์ ความเห็นชอบองค์แห่งมรรคของภิกษุผู้มีจิตไกลข้าศึก มีจิตหาอาสวะมิได้ พรั่งพร้อมด้วยอริยมรรคเจริญอริยมรรคนี้แล สัมมาทิฏฐิของพระอริยะที่เป็นอนาสวะเป็นโลกุตระ เป็นองค์มรรค ในยุคแห่งเหตุผลสมัยใหม่นี้ มีท่านที่เรืองปัญญาชอบตำหนิคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธด้วยกันว่า เป็นคนที่ตั้งอยู่ในความลุ่มหลง เชื่อถืองมงาย ชอบพิธีกรรม มีการสังเวยเทวดา และเซ่นเจ้าเซ่นผี นับถือพระภูมิเจ้าที่ เชื่อบุญเชื่อกุศลและเชื่อบาปกรรมอย่างงมงาย ทำบุญน้อยเพื่อหวังผลมาก เกิดเหตุอะไรขึ้นกับตนในปัจจุบันนี้ก็ไปซัดกรรมเก่า จนในที่สุดถึงขนาดกราบไหว้บูชาพระพุทธรูป ก็เป็นความหลงผิด แต่กราบไหว้ท่านอาจารย์ผู้เป็นศาสดานั้นไม่ผิด คนที่นับถือศาสนาพุทธแบบที่พ่อแม่เคยสอนมา ซึ่งรวมทั้งผมด้วยคนหนึ่ง ได้ยินเข้าแล้วก็ชักจะท้อใจ เกิดลังเลว่า ตนเองนับถือพระพุทธศาสนาในทางที่ถูกหรือไม่ ผมจึงขอบอกไว้ในที่นี้ว่า คนไทยส่วนใหญ่ ที่ยังนับถือศาสนาพุทธแบบที่เคยทำกันมา ก่อนที่จะมีศาสดาใหม่ๆมาโปรดนั้น จะชั่วดีอย่างไร ก็ยังอยู่ในสัมมาทิฏฐิ ถึงจะเป็นสัมมาทิฏฐิที่ยังอยู่ในสาสวะ ก็ยังเป็นสัมมาทิฏฐิมีหลักฐาน อยู่ในพระไตรปิฎก และพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า สัมมาทิฏฐิแบบนี้มีผลแก่ขันธ์ ผลนั้นเป็นผลดี ก็ขันธ์นั้นคืออะไรเล่า ขันธ์นั้นได้แก่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เมื่อสัมมาทิฏฐิในสาสวะ อันเป็นสัมมาทิฏฐิของคนไทย ที่นับถือศาสนาพุทธส่วนใหญ่ มีผลดีแก่ขันธ์ ก็หมายความว่า รูปดี เวทนาดี สัญญาดี สังขารดี วิญญาณดี สรุปได้ว่า มีประพฤติดี มีจิตใจอันดี และมีความรู้สึกรับรู้ในทางที่ดี และก็เห็นจะเป็นเพราะเหตุนี้กระมัง ที่เมืองไทยไม่มีอะไรรุนแรง หรือร้ายแรงอย่างในประเทศอื่น เพราะคนยังดูหน้ากันได้ ยังยิ้มให้กันได้ ใครนับถือศาสนาพุทธแบบผม คือไหว้พระพุทธรูป ตักบาตร ทำบุญเลี้ยงพระ ไหว้เจ้าตรุษจีน สังเวยเทวดาและพระภูมิเจ้าที่ ตลอดจนถึงแก้บนพระแก้วมรกต ก็เห็นจะพอเบาใจได้ว่า เรายังไม่ได้หลุดไปไหน แต่ยังอยู่ในศาสนาพุทธ และอยู่อย่างมีสัมมาทิฏฐิ ส่วนสัมมาทิฏฐิที่เป็นอนาสวะนั้น ท่านบอกชัดเจนว่า เป็นสัมมาทิฏฐิของพระอริยะ เป็นองค์แห่งมรรค ก็ทุกวันนี้ใครเป็นพระอริยะ เห็นแต่อ้างอ้างกันเอาเองทั้งนั้น เมื่อยังอยู่ในศาสนาพุทธกันอย่างนี้ก็น่าจะคิดว่า ควรจะต้องปฏิบัติอย่างไร จึงจะถูกจะควร คนที่นับถือศาสนาพุทธนั้นนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสังฆเจ้า ไม่มีพระเป็นเจ้าที่ไหนอีก เมื่อนับถือพระพุทธเจ้า ก็เห็นจะต้องเชื่อฟัง และปฏิบัติตามพระโอวาทสามของพระพุทธเจ้า ดังที่ผมได้กล่าวมาแล้วข้างต้น พระโอวาทข้อแรกนั้น ได้แก่ให้เว้นการทำบาปทั้งปวง บาปนั้นมีมากมายเหลือเกิน ถ้าไม่ถือกฎอะไรบางอย่างก็จะเว้นกันไม่ไหว ผมเห็นว่าศีลห้านั้นก็คลุมได้ทั่วอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการไม่ทำบาปทั้งปวงจึงเป็นไปไม่ได้ หากคนจะอยู่ในศีลห้าและไม่ล่วงศีล ได้แก่การไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่เบียดเบียนทรัพย์ผู้อื่น ไม่เบียดเบียนหัวใจผู้อื่นด้วยการผิดลูกผิดเมียเขา ไม่กล่าวเท็จในทุกกรณี และไม่เสพน้ำเมาอันทำให้เสียสติ ถ้าถือกันจริงๆแล้ว ก็เรียกว่าไม่ทำบาปทั้งปวงได้ เพราะการล่วงศีลแต่ละข้อ จะทำให้ต้องทำบาปซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีก เหมือนดอกเบี้ยทบต้น เผลอนิดเดียวก็ล้มละลาย พระโอวาทข้อสองนั้น ให้พร้อมด้วยกุศลทั้งปวง กุศลนั้นแปลได้ว่ากิจของคนฉลาด ถ้าจะทำกิจของคนฉลาด ก็ต้องดูที่ธรรมะห้า คือมีเมตตาเอื้อเฟื้อต่อสัตว์และเพื่อนมนุษย์ มีสัมมาอาชีพ คือเลี้ยงตนได้ด้วยอาชีพที่ถูกกฎหมายและศีลธรรม มีความรักความพอใจในสามีหรือภรรยาของตน ก็คิดดูเถิดครับ ถ้าถือศีลไม่ยุ่งเกี่ยวกับเมียใคร ไม่นอกใจเมียตน แต่เกิดไม่พอใจเมียของตัวเอง เห็นว่าเป็นสนิมเสียแล้วอะไรจะเกิดขึ้น ก็มันจุกอกตายเปล่าเท่านั้น ธรรมะข้อสี่ ก็คือต้องมีสัจจะ ถือความจริงเป็นใหญ่ นอกจากไม่กล่าวเท็จอันเป็นการล่วงศีลแล้ว ก็ต้องรักความจริงอีกด้วย ธรรมะข้อท้ายก็คือสติ ต้องมีสติอยู่เสมอ ซึ่งหมายความว่า ถึงจะล่วงศีลห้าข้อห้าเข้าไปก๊กสองก๊ก แต่ยังครองสติไว้ได้ ก็ไม่สู้กระไรนัก อย่าเผลอก็แล้วกัน ผมคิดว่าการปฏิบัติธรรมะครบห้าข้อนี้ ก็พอจะเรียกได้ว่าถึงพร้อมซึ่งกุศลทั้งปวงอยู่แล้ว สำหรับมนุษย์ปุถุชนธรรมดา อย่าไปคิดให้มาก เดี๋ยวจะสับสน ทำกุศลไม่ได้ไม่พร้อม ทีนี้ก็มาถึงพระโอวาทข้อสาม จงทำจิตให้บริสุทธิ์ ตรงนี้ต้องตั้งปัญหาถามว่าบริสุทธิ์จากอะไร และก็ตอบได้ว่า บริสุทธิ์จากอกุศลมูล คือ โทสะ โลภะ และโมหะ ได้แก่ความโกรธ เกลียด พยาบาท อาฆาต ได้แก่ความอยากได้ไม่รู้จักพอ เห็นใครเขามีอะไรมากกว่าตนดีกว่าตนก็อิจฉาเขา คิดแย่งของเขา หรือทำลายเขา วันหนึ่งวันหนึ่งก็คิดแต่จะได้ เห็นอะไรก็นึกว่ากูจะได้อะไรจากการนี้ แทนที่จะนึกว่ากูจะให้อะไรแก่การนี้ได้ ส่วนโมหะได้แก่ความหลง หลงผิดในตัวเองว่าวิเศษหรือใหญ่ หรือเล็กเกินความเป็นจริง หลงผิดเป็นชอบ หลงว่าทุกข์เป็นสุข หลงโดยการเอามาตรฐานของตนเองเข้าไปเทียบกับสิ่งอื่น หรือคนอื่น แล้วนึกว่าคนอื่นหรือสิ่งอื่นเหมือนตนไปหมด เป็นต้นว่า เห็นหนอนในพริก ก็นึกว่ามันมีกรรม และคงเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เพราะมันอยู่ในของเผ็ด นึกว่าหนอนนั้นเหมือนตน ซึ่งเข้าไปอยู่ในเมล็ดพริกคงทนไม่ได้ แต่ความจริงหนอนชนิดนั้น มันเกิดมาเพื่อกินพริก เมื่อมันอยู่ในพริก ก็เท่ากับอยู่ในสวรรค์ของมัน มีพริกกินไม่ขาด อกุศลมูลนั้นเป็นเหตุแห่งการกระทำบาปทั้งปวง ถ้าทำอะไรเพราะโกรธ โลภ หลงแล้ว การกระทำนั้นจะถูกไม่ได้ ต้องเป็นผิดเป็นบาปทุกครั้งไป และก่อความทุกข์ความเดือดร้อนให้ผู้กระทำทุกครั้งไปไม่ช้าก็เร็ว อย่างไรก็ตาม อกุศลมูลนั้นมันมีเชื้อติดอยู่ในใจมนุษย์มาตั้งแต่แรกเกิด ถ้าปล่อยมันไว้มันก็จะเติบโตขึ้นทุกวัน จนอาจครอบงำใจไว้ได้ทั้งหมด จึงต้องออกแรงขจัดขัดล้างกันหน่อย และทำให้สม่ำเสมอ มิฉะนั้นจะทำจิตให้บริสุทธิ์ตามพระโอวาทสามไม่ได้ ความจริงการอยู่ในศีลห้าและธรรมะห้านั้น ก็เป็นเครื่องขัดเกลากิเลสและอกุศลมูลอยู่แล้ว แต่ถ้าจะให้ใจบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นตามพระโอวาทก็ควรใช้สติ และต้องมีสติอย่างสม่ำเสมอด้วย เมื่อเกิดโทสะ โลภะ โมหะขึ้นมา จะได้ใช้สติดับได้ รักษาความบริสุทธิ์ของจิตไว้ ทำอย่างไรจึงจะทำให้สติเจริญและมีสม่ำเสมอได้ ง่ายนิดเดียวครับ ใช้ของที่มีอยู่ในตัวเราทุกคนเป็นเครื่องมือ ไม่ต้องไปหาที่ไหน และจะใช้เมื่อไรที่ไหนก็ได้ เพราะมันติดอยู่กับตัวเราตลอดเวลา คือลมหายใจ โดยปกติเราไม่ได้สนใจกับมัน ไม่รู้ว่าตอนไหนหายใจเข้า ตอนไหนหายใจออก เมื่อมีเวลาว่างที่จะให้แก่ตนได้ ก็หันมาสนใจกับลมหายใจกันบ้าง มีเวลาสักสิบห้านาที หรือครึ่งชั่วโมง ก็เอาจิตใจทั้งหมดมาดูที่ลมหายใจ หายใจเข้า ก็ให้รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออก ก็ให้รู้ว่าหายใจออก เอากันแค่นั้น และเมื่อเรานับถือพระพุทธเจ้า เราก็ใช้พระนามท่านเป็นเครื่องกำหนด กันลืม หรือกันสับสน หายใจเข้า ก็นึกว่าพุทธ หายใจออก ก็นึกว่าโธ ทำช้าๆก่อนก็ได้ เคยแล้วก็ทำให้เร็วขึ้น ทำแค่นี้แหละครับ แต่ทำให้สม่ำเสมอ หรือทำให้ทุกโอกาสที่มีเวลาจะทำได้ นั่งทำให้สบายสบาย ไม่ต้องไปนั่งขัดสมาธิให้เมื่อย เดี๋ยวจะทำได้ไม่ทน ผมจะไม่พูดถึงเรื่องปฐมฌาน ทุติยฌาน หรือตติยฌานล่ะครับ อะไรเป็นวิตก อะไรเป็นวิจาร อะไรเป็นปีติ ผมก็จะไม่พูด เพราะผมเองก็ไม่แน่ใจนักในเรื่องเหล่านี้ แต่สมถะคืออะไร ว่างๆจะบอกให้ฟัง แต่ผมว่าสำหรับเราที่เป็นมนุษย์ปุถุชน ที่นับถือศาสนาพุทธ ทำแค่นี้ก็อยู่ในพระศาสนาเต็มตัวแล้ว และรับรองว่าไม่สำเร็จพระอรหันต์ ยังอยู่ในโลกทำการงานให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง และเพื่อนมนุษย์ได้อย่างสุขกายสบายใจ ใครเขาจะว่าอย่างไรก็ช่างเขา พระนิพพานยังอยู่อีกไกลนักโยม